ทำดีได้ดีจุดไฟได้เมาตายไปก็เป็น
ชื่อเพลงว่าปลอมทั้งชุดนะฮะ ชื่อเพลงว่าปลอมทั้งชุดนะครับโอเคครับวันนี้เราเขามีแค่สองคนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงนะครับที่จะปล่อยนะครับเร็วๆนี้นะครับโอเคครับ Triple M
ว้าว งงกันดิว่าทำไมมาแค่สองคน กูก็งงเหมือนกัน
อ๋อ yeah
M ทู
อ๋อแล้วทำไมต้องเฟกที่เกตที่ชิมอนริชเฟแบนเนมกูเกสกินปอมกูแอบดื่มเพชรอยู่แล้วอยู่บนคอนไม่ต้องเสี่ยงทำแอคลูกแอดอยู่รีคอฟังเอนมีคิวกันในคีสายวิทมีกูพร้อมจะมีมวยมึงไม่ต้องสะเออจะเทไปทำคมแล้วก็จุดประสงค์เอาคนมาคำควรเสร็จที่กูโชว์แล้วไปโป้เหมือนกับพี่มีบุรีเข้ามาโฟนและถนนบุรีเพียงก็ถึงจะเป็นแอสแต่แวะมาเป็นทีแต่เงี้ยวไปไอ้สัตว์ยังอ่อนหัดยังจริงกูไม่อยากที่จะสอนเพราะสมองไม่มีคิดก็มาย่ำแล้วไปหยอกกลับไปนอนก่อนดีที่ฟังรู้เรื่องไปไอ้สอนอย่ามาจอยก่อนจะปิดมึงไม่บอกก่อนที่ยาวแล้วก็เหลือติดบอกฟังก็
จับจังหวะให้ทันให้พวกมึงฟังกูที
Yeah
ถ้ามึงอยากจะลั่นมึงเข้ามาทำให้ดูที
คนที่พวกมึงสวมใส่มันยังไม่จัดว่าดูดีแล้วถ้าพวกมึงนั้นพร้อมกันแล้วยังไงก็ one two three let's go
โย โยดิโยดิโยดิ
ว่าไงปุ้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 ง hey yeah yo
เอ้ย
อ๋อ
กูไม่ได้จะทำเท่แค่มีแหวนเพชรเป็นอันเป้งถึงการแต่งตัวมันจะไม่แรงแต่พวกกูแพงไปยันเป้พวกมึงไม่ต้องมาทำเข้มมึงไม่ได้จ้องว่ามันเท่ขนาดพวกกูไม่มีเสื้อผ้าแค่ยืนแก้ผ้าก็ยังเท่มึงก็อยากมาที่ตัวเกตกันได้ เอ็ม อาร์ เอ็ม กูรู้ว่าเก็บสว่างเห็นมึงเป็นมึงเบรกกันจัดมันจะมาเทียบเป็นเป็นเกษตรกันหลับแต่กูที่เจ็ดกันหลับมันจะสเปซสปะยืนหน้ามากูจะได้เตะถนัดและพวกกูก็ไม่จำเป็นต้องโฟกูไม่จำเป็นต้องโชว์แค่นี้ก็เฟกสัสๆเลยเฮีย
จับจังหวะให้ทันให้พวกมึงฟังกูที
ถ้ามึงอยากจะลั่นมึงเข้ามาทำให้ดูที
คนที่พวกมึงสวมใส่มันยังไม่จัดว่าดูดีแล้วถ้าพวกมึงนั้นพร้อมกันแล้วยังไงก็ one two three let's go
เฮ้ยเฮ้ยโย
yeah wow oh ปุ้ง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 
โยกดิโยกดิโยกดิเอ้ย
yeah
ว้าว
และพวกกูไปไม่ลองกูไปไม่ลอยให้มึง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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคนะครับก็จบไปครับทีมที่สองครับต่อไปนะครับ
ทำดีได้ดีจุดไฟได้เมาตายไปก็เป็น